ใช่
ใครมาขอพร อธิษฐานขอพรอะไร คือช่วยได้ก็คือช่วย
ช่วยได้ก็คือช่วย
แล้วจำไว้เด้อเนาะพี่น้องเนาะ ว่าคนเราเกิดตอนอยู่ยังไม่ตายนี่ จงทำดีเอาไว้นะ อย่าทำชั่วทำเลว
นั่นแหละ
ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่คนเขย่า
มันไม่เหมือนกัน นั่นมันไฮโล
เอาก็สูงต่ำดิ
ก็สูงต่ำ อันนั้นไฮโล อันนี้เรื่องทำความดีความชั่ว
อ๋อ นี่
มึงช่วยก่อน ช่วยก่อน เดี๋ยวแกตายจริงๆ เดี๋ยวนี้
พูดให้เขาหายเหงา เชิงกี่เหงานักกว่าเก่าอีก สาธุ สาธุ โอมปะติปอลโย
นั่นงง
ปะโมชนังบายกะกายชนังสลา แม่ฟังออกไหม
ไม่ออก
ออก
ออกอยู่บาง
อ๋อ ไม่ออกคาถาเขมรแม่
เดี๋ยวไทยๆ ให้
ฮะ
เดี๋ยวมึงก็แปลเป็นไทยแกฟังด้วย
คาถาเขมรด้วยแม่ ที่ฉันใส่ไม่ได้ ที่ท่องนี่ไม่ใช่ช่วยอย่างนี้หรอก ฉันใส่ของพวกแก
ใช่ ได้ใส่นี่
สาธุ สาธุ โอมปะติปอลโย ปะโมชนังบายกะกายชนังสลา ประเอ็นโยโม เครื่องปืนแปดเสิบ นะจำจิต มิจำใจ พุทธะจำไร เออีมามา ลาลา จิกงกอยจับปะโกนงอยแบโนสวัสดี โกนกรูยวิมันตุนยุงจับปะโกนกรุงยุมนักรี ผู้สับเคยมุมมุมตูเมืองกอก ผู้สับเคยตรอกตรอกเฮ้ยตรอกไตร ผู้สับเคยใหญ่ใหญ่เอ้ยนุยเวท
ใครหัวเราะ
ใหญ่เอ้ยนุยเวท
ใครหัวเราะเวท
ไหนบอกฟังไม่ออก ทำไมหัวเราะนะ
ชอบฟังออกคำแปลกๆ นี่แหละ
ไอ้เจ๊
นั่นเลย
มึงดูแม่ใส่
เห็น
นักกว่าคนอื่น สับเคยมุมมุมตูเมืองกอก สับเคยตรอกตรอกเฮ้ยตรอกไตร สับเคยใหญ่ใหญ่เอ้ยนุยเวท ใหญ่นูนุยเวท
นั่น แกรู้แกก็หัวเราะจนน้ำตาไหลคนเดียวนั่น
ไอ้คนฟังไม่ออกก็ใช่
เดี๋ยวค่อยไปแปลให้ฟังกันเองเด้อ
แม่ไปแปลเด้อ นุยเวทแปลว่าอะไร อ้าว หรือไม่ให้กูแปลเป็นไทย
ให้แกแปลกันเอง เดี๋ยววันหลังแกก็มาเล่นให้เขางงสัก 2-3 วันก่อน
ไม่ฟื้นอีกเลย โอ้ เวรกรรม เดี๋ยวต้องอันนี้แหละ และจะช่วยเหลือหญิงชรา หญิงชราเสียในครานี้ จะเป็นจะตายร้ายหรือดี จะช่วยเหลือ โอม โอม อิอะอุ โอม อิ โอม สวาหายะ เพียง
เป่าตรงตูดนั่นแหละ
อีโต๊ะใส่กูไหมนะ
ยายตื่นยาย
เช้า ตายยัง
เอ่ยดวงใจ เอ่ยลูกของแม่
ยังไม่ตาย
รักเอ่ยแม่ห่วงจริงแท้ ดวงแด
ยังไม่ตายหรอก
ขอ งแม่เอ๋ย เฮ ขวัญ
เออเขาโศกไอ้
ขวัญลูกแม่ ขวัญรีบหนีไปลูกขวัญขวัญหนีไป
เป็นไรยาย โอ้ เรียกหาใครนี่อยู่คนเดียวนี่แหละ
อย่าทำร้ายลูกชายฉันอย่าทำร้ายลูกชาย
ไม่มีใครทำร้ายหรอกยาย
อย่าตีลูกฉันเลย
ไม่เห็นมีใครจักคน
ถ้าตีมาตีฉัน
เอา
รัก ลูกเอ๋ย
นี่ดูลิเกเข้าใจ
สามเชยลูกของแม่ รักเอ๋ยแม่คอยดูแล ห่วงแท้ ลูกเอ๋ย เฮ ขวัญเอ๋ย ลูกแม่
เป็นอะไรเนาะ
แม่ยาย
ลูกแม่
โอ้คือร้องห่มร้องไห้ขี้เหร่แท้ เป็นอะไรมา
ฟื้นขึ้นมาก่อนเนาะ
ช่วยฉันด้วยฉันตาบอดฉันมองไม่เห็น
ทำไมมันช้ำเลือดช้ำหนองอย่างนี้
มาอยู่กลางป่าคนเดียวงี้
รักเหลือเกินลูกจ๋า ดวงชีวา แม่นี้เป็นห่วง รักเอ่ย แด่เจ้าพุ่มพวง เจ้าคือดวงใจเอ่ย เฮ ลูกแม่
ยาย
ยายอย่าร้องไห้ยาย เท้า
นี่ร้องหาลูกหรือร้องทางโน้น
แม่เท้า
ช่วยฉันด้วย
เป็นไรยาย
ช่วยฉันด้วย
โอ้ย
ฉันเองให้นามว่าแม่เท่าจัน
ไอ้จัน
ฉันโดนมหาโจรทุบตีอยู่ในป่าแห่งนี้ แต่ว่าลูกชายกับลูกสาวฉันหายไป
อ๋อ
ฉันตาบอดทั้งสองข้างเจ้าค่ะ
คนนี้ตาบอด
ตาบอด
ตาบอดทำไมไม่สู้เลยยาย เผื่อที่ได้เจ็ดได้แปดเข้ามา
ไม่ใช่ป๊อกเด้ง
เอา บอกกระตานนี่บอดเนาะ
เดี๋ยวก็ไปไฮโล เดี๋ยวก็มาป๊อกเด้ง
โอ้ ก็กูแนวลิเก ก็คือเล่นลิเก กลางวันเล่นไฮโล ตังค์ก็เคยไม่พอใช้นี่
ชื่อยายจันเหรอ
จ้า
ชื่อแม่จันนี่ตาบอด
จ้า
แล้วนี่มาโดนอะไรมา ทำไมช้ำเลือดช้ำหนองอย่างนี้ล่ะแม่เฒ่า
ลูกชายพร้อมกับลูกสะใภ้ฉันพามาหาของป่า แต่ขณะเดียวกันที่ฉันนั่งรอลูกชายกับลูกสะใภ้ มีมหาโจรกลุ่มใหญ่ มันมาทุบทำร้ายร่างกายฉัน จนฉันสลบแน่นิ่งไป ฉันเป็นห่วงลูกสาวกับลูกชายฉันมาก เห็นลูกฉันไหม ลูกฉัน
อย่าพูดถึงเรื่องลูกตอนนี้
เออ
ฉันยังไม่เห็นใครเลย เห็นแต่แม่เฒ่านอนจมกองเลือดอยู่คนเดียว แต่แม่เฒ่ารู้อะไรไหม การที่ฉันมาช่วยนี่ ฉันไม่ใช่คนนะ เป็นสัตว์แลกตัว คือฉัน
เทวดา
เทวดาอยู่บนสรวงสวรรค์
เป็นเทวดา
เออ
เทวดาจริงๆ เหรอเจ้าคะ
จริงๆ จ้า
เทวดาแหละเนาะ
ยายแม่เฒ่าจันนี่ ตาบอดเคยเห็นเทวดาไหม
เอ๊ะ นี่ก็ถามแปลกๆ
ทำไมเช
ก็คนตาบอดจะเคยเห็นได้ไงเนาะ
อ๋อ
คนกันเองยังไม่เห็นจะมาเห็นอะไรเทวดา
ก็บางทีก็คนมันไม่ได้บอดแต่กำเนิดนะแม่ใหญ่
อ๋อ
เออ บางทีไปเดินทิ่มไอ้โดน
โดนไม้
หนามทิ่มตา ไม้แทงตามาเพิ่งมาบอด
เอาเพิ่งนี่บอดตอนโตตอนเฒ่าแล้ว
นั่นดิ
อ๋อ
เออ ก็เธอถามว่า แม่เฒ่าเคยเห็นเทวดาไหม
ไม่เคยเห็นเจ้าค่ะ
ไม่เคยเหรอ
อาจุเชะ
อุ้ย สงสารแท้เนาะ อ่ะ ถ้ายายจันไม่เคยเห็นเนาะ ก็ถือว่ายายจันนี่มีบุญ อยากจะให้สัมผัส แล้วก็เล่นที่หัวหัวจะนั่นหัว
อันนี้อะไรเจ้าคะ อันนี้หัวเทวดา
อันนี้หมอยหัว
เอ๊ะ ผม
นั่นแหละ
อ๋อ อันนี้อะไรเจ้าคะ
อันนี้จมูกจ้า ตา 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 ตาจะเดี๋ยวบอดเหมือนยายนะ อย่าทิ่มแรง
โอ้ เทวดาก็มีลูกตาด้วย
จ้า โน่
โอ้ มีรูจมูก
จ้า ด้วย มีสองรูนี่แหละจ้า
โอ้ มีรู
คิดว่าเป็นถุงพลาสติกนี่
นั่นก็แย่แล้ว นั่นปากจ้า โอ้
อ่ะ ลุก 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 ยังไม่หมด ยังไม่หมด เอา ลุก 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 ลุก